สวัสดีค่ะทุกๆคนวิดีโอนี้แม่ครัวมีเมนูข้าวผัดไส้กรอกหมูอร่อยๆและทำง่ายมาฝากทุกๆคนค่ะ พูดถึงเมนูข้าวผัดแล้วแม่ครัวเชื่อว่าจะต้องเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ และก็รวมทั้งแม่ครัวด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ ถ้าวันไหนที่แม่ครัวไม่อยากทำอาหารที่ต้องใช้เวลานานๆ แม่ครัวก็มักจะเลือกทำเมนูข้าวผัด เพราะว่ามันเป็นเมนูอาหารที่ใช้เวลาทำน้อยมาก และมันก็ทำให้เราอิ่มท้องได้นานอีกด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สูตรข้าวผัดไส้กรอกสูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง และมีขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นให้เตรียมข้าวสวยแช่เย็นแล้ว 1 คืน 1 ถ้วยตวงค่ะ เตรียมไส้กรอกหมูหั่นเป็นชิ้นๆพอคำ 100 กรัมค่ะ เตรียมกระเทียมสับ 30 กรัมค่ะ เตรียมต้นหอมซอย 30 กรัมค่ะ เตรียมแครอท 100 กรัมค่ะ เตรียมไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ พอเราเตรียมของเสร็จแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟแรงค่ะ และใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปค่ะ รอให้กระทะและน้ำมันร้อน แล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดกระเทียมจนกระทั่งส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ ใส่แครอทค่ะ ใส่ไส้กรอกหมูค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวและรอให้ไข่เซตตัวเกือบสุกค่ะ พอไข่เซตตัวเกือบสุกแล้วผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดส่วนผสมต่างๆจนเข้ากันดีจนกระทั่งข้าวร้อนค่ะ ปรุงรสข้าวผัดของเราด้วยใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ พอปรุงรสข้าวผัดเสร็จแล้วให้ผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีค่ะ ชิมรสชาติข้าวผัดให้ถูกใจขาดเหลืออะไรให้ใส่เพิ่มได้ค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ และแล้วเมนูข้าวผัดไส้กรอกหมูของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะว่าน่ากินไหมแม่ครัวฝากทุกๆคนช่วยกด Subscribe ช่องฉันหิวให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครัวเนาะ และแม่ครัวจะทำเมนูอร่อยๆมาฝากทุกๆคนอีกค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ